ไหนกุญแจอยู่ไหน
ยึกยักแล้ว นู่นน่ะ
ช่างบอกให้ยึกยักขาอย่าง
ยึกยัก
<laughs> ยึกยักยึกยักขาอย่าง มันจะไปติดได้ยังไงแล้วก็ไม่เอาขึ้นอ่ะ เวลาป๊าป๊าก็ป๊าป๊าเน้นเน้นนะ ถ้าจะการท่านี้เนี่ยป๊าป๊าดูขาอย่างขึ้นลงลงแล้วก็เวลาป๊าป๊ากดป๊าป๊าเน้นเน้นตรงตรงนี้นะ เข้าใจป่ะ ทำไม เน้นเน้นที่กดทางบีบทางนู้นด้วยเน้นเน้น เออ โอ้ยเมื่อวานนี่ไข่แตก แล้วก็แล้วบวมมาไข่แตกคือสองวัน คุณสาวว่าเมียไม่สบายเลยวิ่งมาดู ถ้าคุณสาไม่มาก็ไม่รู้กันนะวันนี้โหทรมานมากเลยเมื่อคืน ตอนตอนกลางคืนมันปวดปวดมดปวดปวดมากๆเลยนะ คุณสามีชื่อไก่มาเพื่อนว่าเดี๋ยวเพื่อนจะทำ ไก่โค้กไก่เป๊ปซี่อะไรเพื่อนก็ไม่รู้บอกว่า เพื่อนว่าเพื่อนอยากกินบอกโอ๊ย ทำไม่เป็นไม่เคยทำไก่โค้กไก่เป๊ปซี่ นะเพื่อนว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนจะทำเองเพื่อนว่าทราบ เดี๋ยวจะดู YouTube เนาะ ว่าไก่โค้กไก่เป๊ปซี่มันทำยังไง นะ เพื่อนผ่าฝนมาเปียกออดยอดเลย นะอืม เพราะว่าเมียไม่สบาย โอ้เมื่อคืนไข้จับอยู่ เมื่อวานไข้จับนะเพราะว่ามันไอ้นี่มันอักเสบอ่ะ วันนี้ถ้าคุณสาไม่มาค่อยก็ไม่ลุกเลยนะวันเนี้ย พอดีคุณสามาก็เลย ลุกจักหน่อย อ่ะเมื่อวานนี่ โอ้ นอนหนาว ห่มผ้านอนหนาวเลยอ่ะคุณสาโทรมา บอกมันหนาวอ่ะนะ เดี๋ยวเป็นไข้วันสองวันเดี๋ยวก็ไอ้พันนี้
ไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะทุกคนเพราะว่ามันไม่
นะ
จากนั้นเราก็จับข้างใดข้างหนึ่งมาม้วนๆให้มันเป็นแบบนี้
ไข้แตกแล้วอ่ะ
แล้วก็เอากิ๊บดำมาล็อกเลย
อืม
จากนั้นก็เอามือดันข้างบนลงมา ให้มันได้รูปทรงอย่างหูหมีแต่ไม่ใช่หูหมูนะ
อืม
แล้วก็จัดทรงให้มันดูดีอีกสักเล็กน้อย จากนั้นก็เอากิ๊บทั้งสองมาแตบที่หัวเลยอ่ะแตบแตบแตบตาลาแลแตบแตบเสร็จแล้วไอ้เหยนักร้องเสียงเพี้ยน
อืม
น้องคนนี้บอกว่าสอนทำผมหน่อยก็คือ
ว่านี่ไม่ได้ทำคลิปทำแคปเลยนะ ปวดรักแร้หลายกินยาทุกสี่ชั่วโมงอะนะยาแก้ปวด มันก็ดีขึ้นมาสักหน่อยโอ้ยไม่นั่นนะแย่เลย เดี๋ยวล้างจานก่อน